สวัสดีครับคุณ วันนี้ได้มาพบกันอีกแล้วครับ ในวันพุธที่ 7 เมษายน 2564 ครับผม เป็นไงครับ คุณสบายดีไหมครับ ส่วนผมก็สบายดีเหมือนเดิมนั่นแหละครับคุณ วันนี้ผมอยากจะมาพูดกับคุณว่า ในขณะที่คุณขาดแคลน คุณอย่าคิดถึงความขาดแคลน ความทุกข์ยาก ให้คิดถึงความมั่งคั่งร่ำรวย ความอุดมสมบูรณ์ทันที คุณต้องคิดตรงกันข้ามทันที คุณก็จะมั่งมีสีสุข คุณก็จะร่ำรวยอุดมสมบูรณ์อย่างเหลือเฟือ แต่คนเราเป็นไง ร้อยทั้งร้อย เมื่อถึงความขาดแคลนยากจนขัดสน ดิ้นรน ก็จะคิดถึงแต่ความยากจน คิดถึงแต่ความขาดแคลนใช่ไหม มันจะเป็นอย่างนั้น มันก็ยิ่งย้ำลงไปว่า คุณจะต้องขาดแคลนตลอดไป คุณจะต้องทุกข์ยากตลอดไป คุณจะต้องดิ้นรนขัดสน คุณจะต้องลำบากตลอดไปใช่ไหม เพราะคุณคิดถึงแต่ความขาดแคลนไง คุณคิดถึงแต่ความลำบากไง คุณคิดถึงแต่ความทุกข์ยาก คุณคิดถึงแต่ความขัดสน ในขณะที่คุณขัดสนอยู่นะ ในขณะที่คุณขาดแคลนอยู่นะ แทนที่คุณจะคิดถึงความมั่งคั่งร่ำรวย ความอุดมสมบูรณ์ คุณคิดถึงสิ่งไหน ในขณะนั้นในสถานการณ์นั้น มันจะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่ มันก็จะดีขึ้นมาทันที คุณลองคิดดูก็ได้ ขณะที่คุณยากจนขาดสนลำบาก คุณคิดถึงความมั่งคั่งร่ำรวยดูสิ คิดถึงความอุดมสมบูรณ์อย่างเหลือเฟือดูสิ ความมั่งคั่งร่ำรวย ความสำเร็จ ความอะไรต่างๆ คุณลองคิดถึงดูบ้างสิ คุณก็จะมั่งคั่งร่ำรวย จิตใจคุณก็จะดีขึ้นมาทันที คุณก็จะสำเร็จ คุณก็จะอุดมสมบูรณ์ เพราะจักรวาลมันพูดกฎของจักรวาลว่าไง คุณคิดถึงสิ่งไหน คุณก็จะได้สิ่งนั้นนะจักรวาลไม่พูดหรอกว่าคุณขณะที่คุณยากจนอยู่นะ คุณคิดถึงความร่ำรวยไม่ได้ ไม่ใช่ คุณคิดถึงความร่ำรวยก็ได้เหมือนเดิมนะไม่จักรวาลไม่ได้เลือกเลยว่า คุณคิดถึงอะไรก็แล้วแต่ในขณะนั้น คุณทุกข์ยากขัดสนขนาดไหนก็แล้วแต่ แต่ถ้าคุณคิดถึงความร่ำรวย ความอุดมสมบูรณ์ ความสำเร็จ ความมั่งคั่งร่ำรวย ความมั่งมีสีสุข คุณก็จะมั่งมีสีสุข คุณก็จะร่ำรวย คุณก็จะอุดมสมบูรณ์นะจักรวาลมีอย่างแค่นั้นแหละ แต่มันเป็นไง ปัญหามันอยู่ตรงไหน ตรงที่ว่าขณะที่คุณยากจน คุณขัดสน คุณลำบาก คุณดิ้นรน คุณขาดแคลน คุณก็ยังคิดถึงความขาดแคลนอีก แทนที่คุณจะคิดว่าฉันก็มั่งคั่งร่ำรวยได้ ฉันก็มั่งมีสีสุขได้ ฉันก็อุดมสมบูรณ์ได้ ฉันก็สำเร็จได้ แทนที่จะคิดถึงอย่างนั้น ฉันก็ทำได้ นะ มันไม่เลือกหรอก แต่คนเรามันเป็นไง ยิ่งจิตใจห่อเหี่ยว ยิ่งคิดถึงความห่อเหี่ยว ยิ่งขาดแคลนก็ยิ่งคิดถึงแต่ความขาดแคลน ยิ่งยากจนก็ยิ่งคิดถึงตัวความยากจน มันก็เลยเป็นไง มันก็ยิ่งซ้ำเติมลงไปอีก นะซ้ำเติมความขาดแคลนความทุกข์ยากความลำบากลงไปอีก นะ แทนที่จะคิดถึงสิ่งดีๆ ความมั่งมีสีสุขความร่ำรวยความอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่งร่ำรวยความสำเร็จความโชคดีมีชัยความมั่งมีสีสุขอะไรก็ว่าไป แทนที่จะคิดถึงสิ่งเหล่านี้ใช่ไหม เพราะทุกคนต้องชอบแน่นอนสิ่งเหล่านี้นะ มันมีแต่สิ่งดีๆทั้งนั้นเลย แต่ทำไมคนเราไปคิดถึงสิ่งที่ไม่ดีล่ะ คิดว่าตัวเองนั้นไม่มีความสามารถไม่สำเร็จเป็นไปไม่ได้ใช่ไหม มันไม่ใช่ทุกคนนั้นเป็นไปได้คนไหนทุกคนสำเร็จได้คนไหนต้องการอยากจะสำเร็จก็สำเร็จได้คนไหนต้องการอยากจะมั่งมีสีสุขก็มั่งมีสีสุขได้ เพราะมันอยู่ที่ใจของเรา มันอยู่ที่ใจของเราแค่นั้นแหละนะ ใจเราดีใจเรามีความสุขใจเรามีความสำเร็จมันก็สำเร็จได้ มันขึ้นอยู่กับใจนั่นแหละความเชื่อของคุณ คุณเชื่อแบบไหนมันก็เป็นอย่างนั้นแหละ แต่ทำไมไม่เชื่อสิ่งที่ดีๆบ้างล่ะ สิ่งที่ดีๆก็จะไหลมาเทมาบ้างล่ะ ทำไมไม่คิดถึงสิ่งเหล่านี้ เพราะคุณก็เป็นหนึ่งเหมือนกัน พระเจ้าสร้างคุณมาเหมือนกันผมก็เหมือนกันพระเจ้าสร้างผมมาเหมือนกัน ผมก็มีฤทธิ์มีเดชมีความสามารถมีความศักดิ์สิทธิ์มีความ เป็นไปได้เหมือนกับพระเจ้าเหมือนกันคุณก็เหมือนกัน คุณจะ สั่งวาจาอะไรไป คิดถึงอะไร นะ โฟกัสถึงอะไร มุ่งมั่นถึงอะไรคุณก็จะถึงสิ่งนั้นเหมือนกัน นะเพราะฉะนั้นทุกคนนั้นไม่แตกต่างกันได้เลยไม่เก่งอะไรเท่ากันหรอก ทุกคนมีความสามารถเท่ากัน แต่ว่าคุณจะรู้ว่าตัวเองมีความสามารถไหม แต่ถ้าคุณคิดว่าคุณเป็นคนด้อยโอกาส คุณเป็นคนขาดแคลนคุณเป็นคนยากจนคุณเป็นคนไม่สำเร็จคุณก็เป็นคนจะกลายเป็นอย่างนั้นแหละเพราะความเชื่อของคุณใช่ไหมล่ะ แต่ถ้าคุณเชื่อว่าคุณก็สำเร็จได้คุณก็มั่งมีสีสุขได้คุณก็ร่ำรวยได้คุณก็อุดมสมบูรณ์สำเร็จได้คุณก็ เป็นเศรษฐี มหาเศรษฐีคุณก็ทำได้ ถ้าคุณเชื่ออย่างนั้นมันก็ทำได้สิ ย้ำลงไปบ่อยๆอย่าไป ย้ำในสิ่งที่ไม่ดี ถ้าเราย้ำในสิ่งที่ดีมันก็ดี นะพูดบ่อยๆพูดกับตัวเอง คิดบ่อยๆคิดในทางสร้างสรรค์ นะมันก็สำเร็จได้มันไม่ได้หมายความว่าจะต้อง เป็นคนมี อะไรหรอกมีความสามารถอะไรหรอกมันก็เหมือนเหมือนกันนั่นแหละความสามารถของคุณแต่ว่าคุณจะโฟกัสไปทางไหน คุณจะเชื่อมั่นในทางไหน นะ ถ้าคุณเชื่อมั่นว่าตัวเองทำได้มันก็ทำได้ มันไม่ยากอะไรเลย แต่คนเรามันเป็นไง ทุกวันนี้ ยิ่งขาดแคลนก็ยิ่งถึงความขาดแคลนคิดถึงความขาดแคลนใช่ไหม ยิ่งลำบากก็ยิ่งคิดถึงความลำบาก ยิ่งขัดสนก็ยิ่งคิดถึงความขัดสน ความยากจนก็ยิ่งคิดถึงความยากจน นะความด้อยค่า ด้อยราคาก็คิดถึงแต่ความด้อยราคาว่าตัวเองนี้หมดทางสู้แล้ว นะไปคิดอย่างนั้น จริงๆแล้วทุกคนมันไปเป็นไปได้ นะขณะที่จนอยู่คิดถึงความรวยมันก็คิดถึงได้ ขณะที่ขาดแคลนอยู่คิดถึงความมั่งคั่งร่ำรวยอุดมสมบูรณ์มันก็คิดถึงได้ นะมันขึ้นอยู่กับใจของเรานี่ มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับใจคนอื่นมันขึ้นอยู่กับหัวของเรานี่ หัวของเรามันจะโฟกัสไปทางไหนมันก็ไปทางนั้นแหละ แต่ คนเราอย่าไป ซ้ำเติมตัวเองมากนัก เพราะคนเรามันเก่งเหมือนกันนั่นแหละ มันมีดีเหมือนกันนั่นแหละแต่คุณยังมองไม่เห็นว่าตัวเองมีความดีความสามารถอะไร มันมีอยู่ บางทีความสามารถของคุณนั้นมันอาจจะเก่งกว่าคนในโลกนี้ด้วยซ้ำไป 6,000 7,000 ล้านเนี่ยนะ คุณอาจจะเป็นหนึ่ง ในจำนวนคนในโลกนี้ก็ได้ แต่คุณไม่รู้ ว่ามันมีอะไรมันซ่อนอยู่ในตัวของคุณน่ะนะมันมีอยู่ผมก็มีความรู้ความสามารถที่คนในโลกนี้ไม่สามารถที่จะทำได้เหมือนกับผมก็มี นะเพราะฉะนั้น อย่าไปคิดว่าตัวเองนั้นไม่มีความสามารถ ทุกคนมีความรู้ความสามารถหมดแต่ว่าจะดึงออกมาใช้หรือไม่ มันมีพลังแฝงอยู่ในตัวเอง คุณก็มีพลังแฝงผมก็มีพลังแฝง นะต้องเอาจุดเด่นของตัวเองออกมาใช้ได้ นะเพราะฉะนั้น ให้เราคิดถึงสิ่งดีๆไว้ก่อน คิดดีพูดดีทำดีนั่นแหละ ทำไมจึงเป็นอย่างนั้นถ้าคิดถึงสิ่งดีๆมันก็ จิตใจของเราก็ดี สิ่งดีๆก็เข้ามาหาเราได้ แต่ถ้าคุณคิดถึงสิ่งที่ไม่ดี จิตใจก็ห่อเหี่ยว และสิ่งที่ไม่ดีก็จะตามมา เพราะคุณไปคิดถึงสิ่งนั้นทำไม มันไม่ได้สร้างสรรค์อะไรเลย มันไม่ได้ทำให้คนเรามีความสุขอะไรเลย ทำไมไม่คิดถึงสิ่งดีๆไว้ก่อนล่ะสิ่งที่มันมีความสุขความสำเร็จความโชคดีความมั่งคั่งร่ำรวยความอุดมสมบูรณ์ ความอิ่มเต็ม ความสุขสมบูรณ์ทำไมไม่คิดถึงสิ่งเหล่านี้ เพราะทุกคนไปถึงได้ทุกคนมีได้ทุกคนทำได้ แต่ทำไมคุณไม่คิดถึงไว้ก่อนล่ะ คิดถึงในหัวของเราไว้ก่อน พอเราคิดถึงสิ่งไหนมันก็เป็นอย่างนั้นแหละ เราคิดถึงสิ่งที่ดีเราก็ได้สิ่งที่ดี เราคิดถึงสิ่งที่ไม่ดีเราก็ได้สิ่งที่ไม่ดี อันนี้เป็นความจริงแน่นอนนะ แต่เราอย่าไป ซ้ำเติมตัวเองมากนัก อย่าไป ห่วงว่าตัวเองโอ้ยไม่มีความสามารถ ไม่มีความรู้ ไม่มีความสามารถไม่ ทำอะไรก็ไม่สำเร็จไม่ใช่ ทุกคนมีความสามารถในตัวเอง ทุกคน นะ แต่คุณจะดึงพลังแฝงของตัวเองออกมาใช้ได้อย่างไร เราพยายามคิดว่าเราทำได้ เราทำได้ เรามีความรู้ เรามีความสามารถ เรามีความสำเร็จ เรามีความโชคดี เรามีปาฏิหาริย์ดีๆอยู่ในตัวเอง นะไม่ต้องไปมองหาที่อื่น มองหาในใจของเรานี่ ในหัวของเรานี่ ในตัวของเรานี่ มันมีอยู่แล้ว นะพยายามดึงออกมาใช้ นะเราอย่าไปคิดถึงสิ่งที่ไม่ดี เราคิดถึงสิ่งดีๆไว้ก่อน เรานี่ก็เป็นหนึ่ง มีความสามารถความเฉลียวฉลาด ความรอบรู้ ความเก่งกล้าสามารถเหมือนกับคนอื่น นะไม่มีใครที่จะมาเก่งกว่าเราหรอก เราก็ทำได้เหมือนกัน ถ้าคุณชอบคลิปนี้ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนได้ทราบด้วยว่า คนเรานั้น ถ้าเราคิดถึงสิ่งที่ดีไว้ก่อน เราก็จะได้รับสิ่งที่ดีๆ ในขณะที่เรายากจน ขณะที่เราขาดแคลนแล้วคิดถึงความมั่งคั่งร่ำรวย แล้วก็จะได้มั่งคั่งร่ำรวย ขณะที่เราทุกข์ยากลำบาก เราคิดถึงความมั่งคั่งร่ำรวยเราก็ได้ความมั่งคั่งร่ำรวย แล้ว ขณะล้มเหลวแล้วคิดถึงความสำเร็จเราก็สำเร็จ นะ มันไม่ได้ที่จะมาห้ามเราหรอก มันคิดความคิดของใครของมันนะเราคิดถึงสิ่งที่ดีไว้ก่อน แล้วถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆได้ทราบ วันนี้ผมก็ขอฝากคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ ขอให้คุณจงมีความสุข ความสำเร็จ ความโชคดีและปาฏิหาริย์ดีๆ ชีวิตดีขึ้นไปทุกวันทุกวัน ประสบความสุขความสำเร็จขึ้นไปทุกวันทุกวัน มั่งคั่งร่ำรวยอุดมสมบูรณ์อย่างเหลือเฟือ ตามที่คุณต้องการด้วยเถิด สวัสดีครับคุณ สวัสดีครับ